กันจอมพลัง โต้กลับนักสิทธิมนุษยชน ปมเปิดเครื่องเสียงที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วยันจะทำต่อหายุทธวิธีที่สร้างสรรค์ย้อนถามตอนอีกฝ่ายนำเด็กผู้หญิงคนแก่ และพระมาอยู่หน้าแนวปะทะทำร้ายด่าทหารไทยไม่เห็นมีใครท้วงติง วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานถึงบรรยากาศบริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วนายกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังพร้อมทีมงานลงพื้นที่ร่วมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารพร้อมเขียนข้อความให้กำลังใจบนป้ายไวนิลที่ติดตั้งบนตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเตรียมนำไปใช้เป็นแนวรั้วชายแดน โดยกันจอมพลังกล่าวว่าข้อความที่ตนเขียนบนป้ายฝั่งไทยมีใจความขอให้ทหารตำรวจทุกคนปลอดภัยได้กลับบ้านเจอลูกเมียทุกคนเป็นความรู้สึกที่ตนได้รับจากการลงพื้นที่ และการพูดคุยกับครอบครัวทหารซึ่งสูญเสียจากการปะทะช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจได้ร่วมกันเขียนข้อความเพิ่มเติมบนป้ายด้วย สำหรับป้ายไวนิลฝั่งตรงข้ามที่เตรียมติดตั้งบนตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งมีข้อความฝากถึงชาวบ้าน และทหารกัมพูชากันจอมพลังได้เขียนข้อความว่าเขมรสันดานเนรคุณข้อความดังกล่าวมีความเชื่อมโยงกับยุทธวิธีเปิดเครื่องเสียงในช่วงสองคืนที่ผ่านมา ซึ่งในคืนแรกเป็นการเปิดเสียงที่สร้างความรบกวนไปยังพื้นที่บ้านเปยจันอำเภออโจโรจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชาเหตุการณ์ดังกล่าว ทำให้ฝ่ายกัมพูชาส่งตัวแทนพร้อมเจ้าหน้าที่ ไอ โอ ที ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบในค่ำคืนที่ผ่านมา ขณะที่เมื่อคืนต่อมาได้มีการเปลี่ยนยุทธวิธีเป็นการเปิดประวัติความเป็นมาของบ้านหนองจาน และหนองย่าแก้วรวมถึงการบรรยายการให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมที่ฝ่ายไทยเคยปฏิบัติต่อผู้ลี้ภัยโดยกันจอมพลังระบุว่าคืนนี้ก็จะเปิดอีกแต่ว่าจะแตกต่างกันออกไป เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีนักสิทธิมนุษยชนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของฝ่ายไทยกันจอมพลังตอบโต้ว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่ไทยคำนึงถึงมาโดยตลอดแต่ในความเป็นจริงฝ่ายกัมพูชาก็เคยนำเด็กผู้หญิงมีครรภ์ผู้สูงอายุ และพระสงฆ์ไปตั้งอยู่หน้าแนวปะทะพร้อมกล่าวหาว่ามีการทำร้ายและด่าทอทหารแต่กลับไม่มีนักสิทธิออกมาท้วงติงฝ่ายกัมพูชาส่วนเมื่อฝ่ายไทย ดำเนินการบางเรื่องกลับมีนักสิทธิออกมาปกป้องชาวกัมพูชา จึงเป็นเหตุให้ตนยังยืนยันจะดำเนินกิจกรรมต่อไป และหายุทธวิธีที่สร้างสรรค์ในลักษณะที่กล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าบรรยากาศที่บริเวณดังกล่าวมีประชาชนทยอยเดินทางมาให้กำลังใจ และนำสิ่งของมอบให้กับเจ้าหน้าที่ส่วนความเคลื่อนไหวด้านการทหารและการตอบโต้จากฝั่งกัมพูชายังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไป